เรียนคณะกรรมการประเมินการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ในระยะเวลา 1 ปีครั้งที่ 1 การปฏิบัติงานในหน้าที่ในระยะเวลา 6 เดือนแรกกระผมนายศักดาทองดีตำแหน่งรองผู้อำนวยการวิทยาฐานะรองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษโรงเรียนสตึกฝ่ายบริหารทั่วไปภายใต้การบริหารงานของนายวิรศักดิ์พินิจผู้อำนวยการโรงเรียนสตึกสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ภูมิลำเนาตำบลหลุงประดู่อำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมาอายุ 42 ปี ประวัติด้านการศึกษาระดับปริญญาเอกปรัชญาดุษฎีบัณฑิตการบริหารการศึกษามหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตกุลจังหวัดนครราชสีมาระดับปริญญาโทการบริหารการศึกษามหาวิทยาลัยอีสานจังหวัดขอนแก่นระดับปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิตวิชาเอกสุขศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ระดับอนุปริญญาวิชาเอกออกแบบนิเทศศิลป์มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 โรงเรียนพิมายดำรงวิทยาคมสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครราชสีมาระดับประถมศึกษาโรงเรียนบ้านโคกขามนาคพัฒนาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 7ประวัติการรับราชการวันที่ 2 มิถุนายน พุทธศักราช 2551 ตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านยอดห้วยแก้วสาขาปางข้าวสารสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขต 2 วันที่ 1 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2554 ย้ายปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านหนองโพธิ์เพชรพิทยาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 2 วันที่ 3 มิถุนายน พุทธศักราช 2557 ตำแหน่งครูชำนาญการโรงเรียนบ้านหนองโพธิ์เพชรพิทยาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 2 วันที่ 26 เมษายน พุทธศักราช 2559 ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านหนองโพธิ์เพชรพิทยาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 2 วันที่ 27 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 ตำแหน่งรองผู้อำนวยการวิทยาฐานะรองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษโรงเรียนสตึกสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ การปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทั่วไปโรงเรียนสตึกด้านที่ 1 การบริหารจัดการสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการวิรศักดิ์พินิจการสนับสนุนส่งเสริมด้านวิชาการประชุมวางแผนการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการโรงเรียนฝ่ายบริหารทั่วไป รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการให้รับผิดชอบกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ และกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ การอำนวยความสะดวกเรื่องอาคารสถานที่ ระบบสาธารณูปโภค การนิเทศในชั้นเรียน ทั้งในระบบออนไลน์ ออนไซต์ กับครูผู้สอน การตรวจแผนการจัดการเรียนการสอน ร่วมมือกับงานวิชาการ ดำเนินการต่อเติมห้องเรียนกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ เพื่อให้เพียงพอต่อจำนวนความต้องการ และตามนโยบายท่านผู้อำนวยการ เพื่อให้มีบริบทที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน และพัฒนาระบบการค้นคว้าผ่านเทคโนโลยีที่รวดเร็วยิ่งขึ้น การเอื้ออำนวยความสะดวกด้านอาคารสถานที่ในการดำเนินกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน การฝึกนักศึกษาวิชาทหาร การสอบ IS นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 การเสนอโครงงานคอมพิวเตอร์ การบริหารงบประมาณ การระดมทรัพยากร และการลงทุนเพื่อการศึกษา ดำเนินการบริหารจัดการงบประมาณ ฝ่ายบริหารทั่วไปที่ได้รับจัดสรรตามแผนปฏิบัติการ ให้เกิดความคุ้มค่า โปร่งใส ตรวจสอบได้ ถูกต้องตามระเบียบ ตามกรอบนโยบายปฏิบัติของท่านผู้อำนวยการ ส่งผลให้การบริหารงบประมาณ เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา การบริหารงานบุคคล การส่งเสริมวินัย การรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ และการพัฒนาทางวิชาชีพ การจัดสรรบุคลากร ตามความรู้ความสามารถ ความชำนาญการ ความเชี่ยวชาญตามหลักวิชา และยึดหลักความมุ่งมั่นอาสาที่จะพัฒนาสถานศึกษา และการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้ได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ ตามแนวนโยบายของท่านผู้อำนวยการสถานศึกษา การบริหารทั่วไป และการมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน โรงเรียนมีการประชุมวางแผนงานโครงการ หรือกิจกรรมที่ปฏิบัติงาน ร่วมกับผู้ปกครองและชุมชนอย่างเป็นรูปธรรม พัฒนาสถานศึกษาให้น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน และมีความปลอดภัย มีการรายงานผลการดำเนินงานต่อผู้เกี่ยวข้องทราบ การให้บริการชุมชน องค์กรต่างๆ ด้านอาคารสถานที่ การฝึกซ้อมกีฬา การอบรมสัมมนา งานกิจกรรมต่างๆ เป็นต้น ด้านที่ 2 ผลการดำเนินงานตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และหรือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการวางแผนและกระบวนการทำงานที่มีความเหมาะสมและสอดคล้องต่อการปฏิบัติหน้าที่ โดยมีการประสานส่งเสริมและสนับสนุน สร้างความรู้ความเข้าใจกับบุคลากรในสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา และผู้ปกครองชุมชน จัดทำแผนงานโครงการกิจกรรมสนับสนุนทำงานตามเป้าหมายที่กำหนด จัดทำแผนเผชิญเหตุโรงเรียนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อย่างเป็นระบบ ส่งเสริมสนับสนุนปรับปรุงระบบอินเทอร์เน็ต เพื่อให้การจัดการเรียนการสอนออนไลน์เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ประสานส่งเสริมสนับสนุนครูและบุคลากรทางการศึกษา นักเรียนได้เข้ารับวัคซีนตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ครบ 100% ศูนย์ความปลอดภัยตามนโยบาย MOE Safety Center มีผลงานที่แสดงให้เห็นถึงความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ สะท้อนภาวะผู้นำ และเป็นประโยชน์ต่อการยกระดับคุณภาพการศึกษา ช่วยส่งเสริมโอกาสการเข้าถึงบริการทางการศึกษา และการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ ตามแนวคิด No Child Left Behind ไม่มีเด็กคนใดถูกทอดทิ้งไว้ข้างหลัง และส่งเสริมผู้เรียนจบการศึกษาขั้นพื้นฐาน ช่วยสนับสนุนพัฒนาสถานศึกษาด้านอาคารสถานที่ระบบสาธารณูปโภค ให้เอื้อและเหมาะสมต่อการเรียนรู้ของผู้เรียนและท้องถิ่น ก้าวทันต่อการเปลี่ยนแปลงตามนโยบายต้นสังกัด ช่วยส่งเสริมผู้เรียนให้มีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษา ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ช่วยส่งเสริมพัฒนาสถานศึกษาให้เป็นแหล่งเรียนรู้ มีระบบ ICT ที่ทันสมัย และผู้เรียนใช้เทคโนโลยีทางการศึกษาให้เกิดประโยชน์สูงสุด ช่วยอำนวยความสะดวกด้านอาคารสถานที่โรงเรียนสตึกให้เป็นศูนย์สอบ เป็นวิทยากรทำค่าย ฐานผจญภัยเพื่อการเรียนรู้กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยบุรีรัมย์ คณะกรรมการสอบสัมภาษณ์ ครูผู้ช่วยสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดบุรีรัมย์ ศึกษาค้นคว้า อบรมพัฒนาตนเองตามมาตรฐานวิชาชีพอยู่เสมอ ด้านที่ 3 ผลงานที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา นักเรียนเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา และระดับที่สูงขึ้นคิดเป็นร้อยละร้อย การดำเนินงานตามแผนเผชิญเหตุ มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 การปรับปรุงห้องเรียนบริบทอาคารสถานที่ระบบสาธารณูปโภค สร้างความปลอดภัยแก่ผู้เรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา ชุมชนผู้ขอใช้บริการ การพัฒนาระบบอินเทอร์เน็ตให้มีประสิทธิภาพเกิดประสิทธิผลในการใช้งาน การจัดระบบระเบียบการเข้าพักอาศัยบ้านพักครูโรงเรียนสตึก ขอขอบคุณนายวิรศักดิ์พินิจผู้อำนวยการโรงเรียนสตึก ที่มอบทุกโอกาสทางการเรียนรู้ ขอขอบคุณในความกรุณาของคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูงยิ่ง ขอขอบคุณครับ